Chongqing Chongqing Chongqing
นั่นไง
กำลังชอบ อาจารย์
โหอย่างโต้
ไปไหว้เฉยไม่ไหว้ของเขาหรอ
วันนี้อากาศไม่ค่อยเย็นนะ
ที่เลยครับแก เอากับหัว ไม่มีเพลงครับ
แม่หยิบเปิดด้วย
เขานี่นะแบบว่า
เผื่อด้วย
โอ้โหจะจับชนะไอ้เพื่อนเลยเพื่อนเลยอ่ะ
เอ้ย เขาโดนเอามาปล่อยเหรอ เขารอแม่เขาหรือเปล่า ที่นี่คือที่ไหนอ่ะ
มองคิดซะว่าเป็นยูเนียนมอลล์ของประเทศไทย เป็นแหล่งค้าของ
ชื่อว่า นิว Chongqing
คล้ายๆนิวเวิลด์ ฉันคิดว่านะ เดี๋ยวเรากินข้าวแล้วเราแยกกันเดินน่าจะเพราะว่าคนเราจะสไตล์ไม่เหมือนกัน โอเค
อ่าฮะ
ได้แล้ว3 อย่าง
เทคนิคการสั่งข้าวที่นี่คือยังไงฮะ
ถ่ายรูปครับถ่ายรูปนี่เลยถ่ายแล้วก็บอกเขาว่าเอาวันนี้
อ๋อโอเค
เดี๋ยวไปดูเติ้ลก่อนดีกว่า
อ่าฮะ
เรามีหน่วยกล้าตายแล้ว
ไหนเติ้ลขอดูคูปองหน่อย
10แล้วก็จิ้มได้เลย
ไม่กี่อย่าง 3 อย่าง งานของคนเราสองชามใหญ่ ใช่ด้วย 3ใช่ไหมโอเค จบ นี่คนจริงมันต้องอย่างนี้
ก็ ตอนนี้ทีมงานก็แยกๆกันเดินไปแล้วเนาะ ตอนนี้เราจะมาตามหา SD card เรา เนื่องจากว่าตอนนี้เมมเราเต็ม นะฮะ เราก็จะตามหา ดูซิว่าราคาที่นี่จะเท่าไหร่สัก300-400นะผมจะซื้อนะนี่เขาจะขายแบบว่า กำไลไม้นะแล้วก็พวกหินน่ะ เยอะมาก ราคาก็พอสมควร เราเหลือเวลา ท่องเที่ยวอีก2 วัน เราก็ จะจบทริป Chongqing นะฮะ แล้วนี่เราอยู่ไหน
เหมือนประตูน้ำสำเพ็ง
<laughs>
ไม่ต่าง
ฮะ อะไรนะเมื่อกี้พูดอะไรนะ อ่านปากนะครับของปลอม
อ่านปากของฉันนะว่าเฮีย
แกนี่ หรือว่าเราจะซื้อผ้ากันเปื้อนไปฝากแม่แก
ได้
โอ้จริง สีสวยเหรอ
เอ้า ผ้ากันเปื้อนแบบว่า
ซีทรู
สวม แบบสวม
มันไม่ได้มีไซส์แม่เลยอ่ะ
เฮ้ยมันชุดน่ารักนี่หว่า
<laughs> ใช่ไหม อ้าวนี่ไงพูดถึงน่ารักน่ารักก็อยู่นี่
นี่เจอชุดน่ารักด้วยจริงเหมือนเลย
นี่ด่ากันตอนนะ อะไร
ขาอ่อน ขาไม่มีแรงแล้วอ่ะเดินทั้งวันเลย เมื่อวานนี้ก็เดินไป14 กิโลวันนี้เดินอีก ล่อไป6 โลแล้ว
หกแล้วเหรอ มึงไปเดินไหนมาเนี่ย
หกว่าหกว่า
มึงไปกับกูมาปะเนี่ย
กูก็เป็นห่วง
แบตหมดกูไม่
กูให้ข้อมูลผิดว่ะ
ว่า
ไม่เดินไม่ถึง6 โลอ่ะ
ทำไมวะ
เดินไปแค่4 โลเอง4 โล 8
เดินวันละ
เออ
แล้ว
15,000 ก้าวอัพ
บอกว่าถ้าอายุเกิน50 45ขึ้นไปห้ามมากับทัวร์นี้จะบอกให้
ตัวนี้คำเตือน
กันไม่รู้เว้ยสมมตินะ
ข้าวไง
เอ้ยทำไมเราไม่มานั่งกินตรงนี้วะเมื่อกี้
เออกินกลางแดดด้วยว่ะ อันนี้คือเขาทำไว้เป็นที่นั่งนะนั่งรอรถ
คืออะไร
มันคือหมูหม่าล่า
มันเหมือนเป็น snack อะ
อ๋อแบบฉีกกินได้เลย
ใช่
หรือ
6 4
อร่อยไหม
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวก็ชิมแล้วกันนะ
ไม่รู้ไป 30 แล้วกัน โอ้ยเกินครึ่งโลแน่ๆเกินร้อยแน่
มีภาษาอังกฤษทำไม
ฮะ
ไม่ใช่อยู่ ก้อนๆอ่ะ
มันเป็นหมาล่าแต่ว่าไปหาผงไม่เจอนะแต่นี่
ไม่อันนี้ที่ต้องไปต้มใส่หม้อหรือเปล่า
ใช่ต้นเสียบอก
ใช่นี่เอาไว้ต้มใส่หม้ออร่อยอย่างนี้เลยเคยกินแล้ว
แต่จิ้มไม่มี นี่ไอ้ สีนี้เป็นยังไงอันนี้คือสีดำนี่เป็นสีแดง รสชาติก็ดักๆหน่อย เฮ้ย
อันนี้มันหม่าล่าทั่ง
นี่จับอันนี้มันเป็นเหมือนกับเป็นน้ำ
เฮ้ยแต่ของพี่เป็นน้ำนะไม่แข็งอย่างนี้
ก็คือละลายแล้วไง
เดี๋ยวนี้เขาจะเลยแล้วมั้งไปทำเลย
ฮะ
ชอบกันหม้อใหญ่หรือเปล่าครับ
อะไรคือหม้อใหญ่ครับ
<laughs>
ดีๆก็แบลเข้ากล้องซะงั้น อ่ะนี่ชิมอีกแล้ว
อันนี้คือ อันนี้เหรอ
คือถั่วปากอ้า ที่เอาไปคลุกกับเครื่องปรุงเขาอะ
อืม
ซื้อไปให้แจแอมเล่า
อันนี้เลยชาเหรอ
เฮ้ยอันนี้ไงชาจากไอเนี้ยเห็นปะ ใช่เลย
ไหน
ชาอูหลง ชาอูหลงเหมือนไหม
อูหลง
อูหลงเลยอ่ะแท้
อันนี้ ชาวัดพระอรหันต์
ไม่ใช่ ผงยาดง
ใช่เหรอ
เนี่ยผงยาดงตรงนี้เลย
อ๋อด้านหน้าชาหงยาด้ง
อันหน้าใช่
ไหนลองชิมแล้วเป็นยังไงรสชาติ
เฮ้ยอร่อย อร่อยอ่ะ
啊，对对对对对，
อ๋อ
啊，一斤装的，一斤装的，
150 บาท
啊，
ใช่ไหม อ่า
ไม่มีเทสเหรอ
三 个买三个嘛。
I can try
啊，要尝一个是吧？不是，要尝一个是吧？
Yeah.
啊，等一下，OK，等一下。
<laughs> เฮ้ยได้ว่ะ เฮ้ยนายคุยกับเขารู้เรื่องว่ะ
ไม่เขามีอยู่แล้ว
อ๋อเจ๊จ้ะ
อ่ะไอถุงม่วงๆอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
โอ้
<laughs> ไม่รู้อ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
เอาไม่ให้หมดเยอะ เยอะแล้ว
เฮ้ยใช่ใช่
ใช่มะนาว
เนี่ยไอ้ดมกลิ่นดิ
ไม่เลย
เออชาวมะนาวใช่ที่แม่กินนิดเดียวยังรู้เลย
A few moments later.
อันนี้เราไปไหนนะ
ไปห้าง Paradise Walk ซึ่งในแผนที่ไม่มี ดูจากรีวิวมาตามเขาไปเพื่อซื้อซาร่า
ก็ฉันบอกแล้วว่าให้ข้ามไปซื้อฝั่งนู้นที่มันมีบอกว่ามีจริง
เราก็ไม่รู้ว่าเราลงไปเนี่ยจะเจออะไรไหม
ต้องแจก
To avoid clipping, please do not touch doors before open.
เนี่ยที่เราจะไป Paradise Walk
Paradise Walk
เอารูปนี้ไปเลยเป็นห้างนี้เลย
แล้วดูคนไหนที่ไม่รีบ แล้วพอจะรู้เรื่อง Paradise Walk เติ้ลเติ้ลนู่นน่ะเติ้ลนั่งอยู่นู่นน่ะสองคนน่ะเห็นไหมเออไอเตรียมแผนที่ map ไปด้วย
ใช่ก่อนเขางงอ๋อเฮ้ยมึงถ่ายรายการเหรอ เขาทำเหมือนมันจะไม่อยู่ที่นี่เลยเพื่อน
เขาทำเหมือนมันจะไม่อยู่ที่นี่เลยเพื่อน เขาทำเหมือนมันจะไม่อยู่ที่นี่เลยเพื่อน
โอเคนะครับ โอเค ขอบคุณครับ
เจ๊เตี้ย
ยังไง
ไหวสองคนนั้นอ่ะมันไม่ควรเชื่อแต่แรก
ก็ลงเอาคลิปนี้ไปลงประจานมันด้วย
โอ้โห
มันไม่น่าเชื่อตั้งแต่มันหยอดไอ้ตู้น้ำส้มที่แม็กหยอดแล้ว
ประเด็นว่าเมื่อกี้เน็ตกูก็ใช้ไม่ได้ กูก็ว่าจะทางทะเลซะหน่อย
มันน่านะ กู search ซาร่าก่อนเลยว่าซาร่าอยู่ที่นั่นป่ะ
อยู่ที่นั่น
แกก็เห็นใช่ไหม
แกเป็นคน search เอง
โอเค โอเค แหมก็น่าจะช่วยกันออกความคิดเห็นหน่อย
อร่อยกว่าไอ้ร้านที่ตลาด
อันนี้อร่อยกว่า ก็เป็นหม่าล่า
โหโคตรอร่อย ลองดูเลย โคตรอร่อยเลยมาก
กินกินกินมากินดิ
โอ้
เออ
มันก็โอเคนะ
กินกับข้าวได้อ่ะถ้ามีข้าวเปล่าก็กินได้อ่ะ
เออ ใช่
ใช่
ไปดูซาร่า ชนะไว้ได้เพราะว่าเป็นคนที่ชอบแบรนด์ซาร่าอยู่แล้ว
อ๋อ
แต่ไม่มีเลยนะทั้งตัวไม่ได้ใส่
<laughs> เยอะมาก
เข้ามา
เขามาทำอะไรกันเหรอ
ชุมนุม24 มีนานี้จะเลือกตั้ง
อ๋อเตรียมตัวเลือกตั้ง
เตรียมตัวเลือกตั้งกัน
ก็คือแบบมีห้างแบบห้างที่เลยแล้วแบบมันขายได้ยังไงอ่ะ
รถเยอะมาก
ห้างเยอะมาก
ไม่คนเขาก็เยอะด้วยแหละมั้ง
ตอนนี้เธอ
<laughs> เขาเหวอไปเลย
อะไรวะ อะไรวะ
เขาบีบแต่แล้วเราไม่หลบเหรอ
ใช่
ถ่ายลงโซเชียลแล้ว
เดี๋ยวแล้วรถ
ตกใจเขาก็ตกใจ
เขาบีบแต่ใช่ไหม
แม่ห้ามเดิน
เราสามารถขับมอเตอร์ไซค์บนทางเท้าได้เหรอ
ไม่ได้
อ้าว
ไม่เคยเห็นเลยเพิ่งเห็นคันนี้ขับบนทางเท้ามา มันเป็นวันเวย์เห็นป่ะเขาย้อนมานั่นโดนจับเฮ้ยไปแจ้งตำรวจแล้ว พี่ครับเมื่อกี้มันขับย้อนครับ
อ๋อ
ไอ้ขี้ฟ้อง
ขับย้อนโดนจับปะ
ไม่ได้ไปจาม
ไม่เขาไอ้นี่หรือเปล่าเขาจอดนานไงข้างทางเขาไม่ให้จอด
โดนแล้ว
ที่ใหญ่ที่สุดของฉันเนี่ย
พูดเป็นเล่น อันไหนซาร่า ซาร่า
ใหญ่มาก เป็นอะไรปวดหัวเหรอ
ซาร่า เม็ดปวดหัวปะ
ไม่
อ่ะนั่งไป
ได้แต่ปากเต็มคำว่า
ออกจากบ้านแต่เที่ยง ซื้อช็อปซาร่า6 โมงเย็น มีที่ไหนเนี่ย
คือเราขึ้นมาแล้วเว้ยขึ้นมาตั้งแต่บ่าย 2แล้ว แต่ว่าเราไปติดภารกิจเรื่องการแดกเป็นชั่วโมง
เน้นกินฮะเป็นทัวร์เน้นกิน
เออ
เอ๊ะ
นู่นไง
ไหน นู่น แยกกันเหรอเมื่อกี้เข้ามาเหมือนมีของเด็ก ผู้ชาย ดีใจได้ไม่นานขนาดนี้
แม็กซาร่าแมน
อ๋อนู้นห้องฝั่งนู้น ราคา
299ครับ
299 300 1,500
ราคาเดียวกันเลย
เหรอ
โอ้ถูก299
299 300ก็1,500
1,500
ไม่เป็นไร
จบแล้วฮะ
ถึงแล้วเป็นไง
ไทยเลย เดินตามหามาตั้งนาน
ทั้งวันเลยนะวันนี้
ทั้งวันเลย400หยวน 2,000 เสื้อสูทเท่าไทยเลย เสื้อเชิ้ต300เท่าไทยเหมือนกัน เท่าเลยไม่มีอะไรต่าง เหงื่อแตกเลย ร้อนเลย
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 เราไป กลับ
เอาไงกลับเลยเนาะ
กลับเลย
กลับเลยโอเค
จบแล้ว ไอ้นี่หนาวไหม ไม่หนาว
ใครจะหนาว จะไปผับ ยันทองหล่อ
เหมือนทองหล่อเลยใช่ไหม
อ๋อพักคุณเลย
เหมือนทองหล่อ
หล่อพระ
如果不是那镜子，不想你，不想秘密，那听听你的脸发你略带抱歉的关心，也许那一起干净。